สวัสดีเจ้า มาติดต๋ามพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ประจ๋ำวันจันทร์ตี้ 4 มกราคม 2564 สภาพอากาศจะเป๋นอย่างใด มาติดต๋ามกั๋นเน่อเจ้า จากแผนที่อากาศ มวลอากาศเย็นตี้ปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน เริ่มมีก๋ำลังอ่อนลง เยียะหื้อภาคเหนือของเฮามีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสเจ้า แต่ก็ยังคงเยียะหื้อภาคเหนือของเฮามีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในต๋อนเจ๊าเจ้า เฮามาดูภาพถ่ายดาวเทียมเจ้า วันนี้จะเห็นได้ว่า ภาคเหนือของเฮาส่วนใหญ่จะเป๋นเมฆ มีเมฆเพียงเล็กน้อยเน่อเจ้า ท้องฟ้าจะมีลักษณะเป๋นท้องฟ้าโปร่งเจ้า สำหรับก๋านคาดหมายลักษณะอากาศในช่วง 24 ชั่วโมงตังหน้า ภาคเหนือต๋อนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเพียงเล็กน้อยเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ตี้ประมาณ 13-16 องศาเซลเซียสเจ้า และอุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายพรุ่งนี้อยู่ตี้ประมาณ 28-31 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับภาคเหนือต๋อนล่างมีอากาศเย็นถึงหนาว และอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสเจ้า และจะมีหมอกในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ตี้ประมาณ 15-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้อยู่ตี้ประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอย อากาศอยู่ในเกณฑ์หนาวถึงหนาวจัดเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ประมาณ 4-12 องศาเซลเซียสเจ้า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพในช่วงตี้มีอากาศหนาวเย็น และระมัดระวังอันตรายจากก๋านใจ๊รถใจ๊ถนนบริเวณตี้มีหมอกไว้ตวยเน่อเจ้า หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ตี้ 053277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน